สวัสดีค่ะ มาพี่น้องเข้าครัวกับยายแจงอีก หมก อุหน่อไม้มื้อนี้อุหน่อไม้ สวยไปค่อย เราจะทำแกงหน่อไม้นะคะ เฉียงเข้าไปทางไหนนี่
รองเท้ามันพรมหนังเนาะ ยิงเฮ็ดรองเท้าห้างนี่คุ้มค่าทุเรียนบ่
ฉัน ฉันถ่าย คลิปอยู่นะ อย่างเสียวทุเรียนไปขาย
แม่อยากได้บ่แม่นเด้
อ๋อ มันบ่มีรถใส่
แต่ตะกร้าไปได้เด้อล่ะ
รถสูงมัน ฟอร์จูเนอร์สิไปใส่จั่งใดบ่ว่า ไม่เอา
เก่งใหญ่ไปได้
ไม่เอา แล้วก็ว่าสิว่าเหม็น ใส่หมดเลยบ่นี่หมูนี่
เดี๋ยวแม่ มีด
ใส่มีดคมๆ
เอ้า
โอ้ นี่สิ
คนละยี่ห้อ
มีดคมบ่เนี่ย
บ่ปาดเอา
ส่วนมากมีดหมู่นี่สิบ่คมเลยล่ะ
ปาดเอา
มีดหมู่นี่ใส่บ่ได้ มันต้อง
รับเอาสิ
ตรานก นี่นี่มีดตัวนี้คม มีดอันนี้
ซื้อมาบ่ทันได้ฮอดอาทิตย์มีดน้อยเสีย
คมมาก ตรานก ใส่ตานี่
อันนี้ขมอ่ะ เยอะละขม
พี่น้องอุหน่อไม้เด้อมื้อนี้เข้าครัว เฮ็ดแนวกินให้ลูกสาวกิน จักว่าอิหยังอยู่ในตู้ส่งมาให้เขาก็บ่เฮ็ด แม่มาฮอดก็มาค้นตู้ ทำกับข้าว วัยรุ่นไม่มีเวลา
เอาเบียร์ด้วย
ทำแต่งาน
เบียร์
อุหน่อไม้หมูเน้นๆเด้อพี่น้อง
หมูกระทะกับนี้
หั่นหมู แต่ว่าไอ้แจ่มยำบ่ได้ดอก คาแค้ว เฮ็ดเหนียวๆแซ่บๆไป มาบัดนี้พี่น้องตำแจ่ว ชวบชวบชวบอยู่นะจ๊ะชวบ ตำพริกกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องอุหน่อไม้ใส่อิหยังแหน่ อุหน่อไม้ใส่อะไรบ้าง ยายแจ่มใส่ พริกใส่กระเทียม ตะไคร้บ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ใส่ตะไคร้ เราสิใส่ตัวนี้ กระชาย กระชายพี่น้องใส่กระชาย อุหน่อไม้ที่เรา อั่น เผาแล้ว แล้วก็มาเคี่ยน มาต้มนึ่งไว้ ใส่ถุงนึ่งไว้ แต่ปีกายส่งมาให้ลูกเขาบ่เฮ็ดกิน เขาก็ใส่ตู้เย็นไว้ เต็มตู้เย็นจักอิหยังเป็นอิหยัง มีแต่แนวกิน ปลาก็มาแต่ศรีสะเกษบ้านย่า เขาก็บ่เฮ็ดกิน ยายแจ่มก็มาค้นออกเฮ็ดให้กินมื้อวาน ก็หมด อื้อ นี่ยายแจ่มก็สิตำข้าวเบื่อ แช่ทันได้อ่อนซ้ำบ่ข้าวเบื่อก็แช่ ขดอันนี้ออกไว้ก่อน ตำหยาบๆนี่แหละ นี่ ออกไว้ข้างๆก่อน ตำข้าวเบื่อไอ้สิแหลกให้บ่น้อนี่เนาะ กำลังมาวังใดๆนี่แหม ยายแจ่มสิเอาข้าวสารนี่ล่ะตำ แต่ว่าอั่นผู้ลางคนเพิ่นเอาอั่นข้าวคั่ว ข้าวคั่วเราว่า มันเปลี่ยนรสชาติแหม ข้าวคั่วใส่อั่นเป็นข้าวเบื่อแหม มันก็ได้อยู่ดอก มันก็เข้าคือกัน แต่คั่วให้มันหอมแทนที่มันสิแซ่บ แต่ว่ายายแจ่มใส่แล้วรู้สึกว่า รสชาติมันบ่แม่นแหม ก็เลยบ่มักใส่ข้าวคั่ว แต่ว่ายามจำเป็น ก็ใส่คือกันข้าวคั่ว แต่ว่ารสชาติมันสิบ่ได้แหม มันเป็นจั่งใดบุ มันเปลี่ยนเปลี่ยน รสชาติเปลี่ยน ตำแหลกบ่น้อบัดนี้พี่น้อง มาลุ้นมาลุ้น มาบัดนี้พี่น้อง โอ้ยละเบิ่ง อันขวดละยี่สิบบาทน้ำยานางขวดเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่ม ใส่น้ำยานางลงไป ราดข้างๆด้วย อุอุอุบ่ต้องใส่น้ำหลาย น้ำยานางประมาณนี้ แต่ว่ายายแจ่มมักซดน้ำเดี๋ยวบ่พอจั่งค่อยเติมอีก ไม่พอค่อยเติมใหม่ เอาข้างๆลงหน่อย ข้าวเบื่อตำแหลกอยู่พี่น้องเบิ่ง มันคือติด เอามือลงเลย นี่ ถ้าเอาใส่แบบว่าต้องละลายแบบนี้ ให้น้ำร้อนก่อนค่อยละลายก็ได้ ให้น้ำยานางร้อนๆแล้วก็ตักขึ้นมาใส่ละลาย แต่ว่าถ้าเอาลงเป็นก้อนน่ะ มันก็สิติดกัน เราก็ไป ละลายออกยาก เพราะฉะนั้นแล้วเราเฮ็ดอยู่ในถ้วยแบบนี้เลย แบบนี้เลย น้ำยานางขึ้นมาใส่ แบบนี้เลย เอาสิรอให้น้ำเดือดซะก่อนค่อยเอาขึ้นมาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าสิบ่รอก็ได้ แล้วก็เทลงเลย สูตรอร่อยต้องล้างด้วย เอาพริกใส่บัดนี้ มันสิมีผักกะแยง ผัก ผัก ผักอีตูอีสาน แต่ว่าเราบ่ทันใส่ เราจะใส่ตอน ตอนปรุงแล้ว นี่ใส่แค่นี้ไปก่อน เครื่องปรุงไปก่อน โอ้ยหน้าตา น่าอร่อยจัง เสียงอีหยังดังปอกปอก เสียงไปตั้งไฟ อันนี้ก็ รอให้เดือดก่อน รอให้เดือดก่อนเราก็สิใส่ปลาร้า ปลาร้านี่ ปลาร้า บ่เห็น ปลาร้าสีส้ม แต่ว่ายายเจมบ่มักใส่ดอก มักใส่ปลาร้าที่เจ้าของเฮ็ดมันค่อยแซ่บพี่น้อง ป้าเลาเฮ็ดแฮ่งแซ่บ ปลาร้า อีสานนัวๆ เฮ็ดเอง เดี๋ยวก่อนมาเบิ่งว่าขั้นตอนต่อไปใส่อิหยัง เนาะ หม้อเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้กินแล้ว อ่ะ ตั้งกล้องดีๆกัน ขั้นแรก ลูกโดด <laughs> ผู้ใดมักเผ็ดก็ฟาดบึ้มไปเลย เพราะว่าแกงหน่อไม้บ่ถือกับความเผ็ด ใครชอบเผ็ดๆก็ กินลูกโดด ตามด้วยน้ำปลาร้า หนึ่งช้อนโต๊ะไม่พอ แต่ว่าปลาร้านี่บ่รู้ใจเด้อพี่น้อง ปลาร้าขวด สอง สองทัพพีไม่ใช่ช้อนโต๊ะ สองทัพพี พอบ่ ให้กิน ให้ยายแจ่มซิมปลาร้าเจ้านี่ก่อน อืม นัว นัว ปลาร้า ปลาร้าไม้ไผ่ น้ำยานางบ่ทันได้เหนียว ตามด้วย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อันนี้ใส่น้อยๆนึงดอกบ่เอาแซ่บหลายเดี๋ยวมันสิหมดหม้อ <laughs> น้อยๆ น้อยๆครึ่งทัพพีเกือบหมดห่อ เราสิบ่ใส่รสดี ต่อจากนี้ก็จะเป็นหมู หมูสามชั้น หมูสามชั้นลงไปนะคะ น้ำเดือดๆเอาลงไปเลย เข้ากันแห้งหมูกับอุหน่อไม้นี่ แต่ว่าอุหน่อไม้ยายแจ่มนี่สิเน้นน้ำ เข้าแล้วซดน้ำ นี่ ใส่หมูเน้นๆ ใส่เกลือจักหน่อยก่อน เกลือจ่อยใส่นะ เกลือปรุงรส ใส่เกลือนี่ ใส่เกลือนี่รสชาติอาหารเฮานี่เฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งซั้นเด้อพี่น้อง แต่ถ้าใส่น้ำปลานี่มันสิแปลกไป แต่ก็แล้วแต่คนมัก เกลือก็บ่ได้ใส่กระปุกไว้ ใส่เกลือไปด้วย เพราะเรายังไม่ชิมว่าปลาร้าเค็มแค่ไหน อ่ะ คนๆๆๆเบิ่งหน่อยพี่น้อง โอ้ย เครื่องหม้อพุ่น เนื้อหน่อไม้กิโลหนึ่งเนาะ เฮ็ดกินสองบ้านพี่น้อง สองบ้าน สามบ้าน ตักไปให้หมู่นำ ไหนสิ ลองชิมหน่อย เบิ่ง เดี๋ยวเอาช้อนชิมก่อน ช้อนชิม อืม อืม นัวใส่ได้แล้ว ขาดอยู่ ขาดปลาร้าอยู่หน่อยหนึ่ง ขาดเกลือนี่ ต้องเติม เติมปลาร้า มันเจียมคนมักปลาร้าเนาะ โอ้ย ขวดนี่มันแพงอยู่เด้นี่ เฮ็ดกับข้าวนี่เน้นปลาร้าขนาดเด้อพี่น้อง ข้อยอยู่บ้านเฮือน บ่เปลืองหรอกแนวอื่น เปลืองปลาร้า แม่นเกลือบ่นี่ เกลือหรือหยัง ปรุงทิพย์ ใส่เกลืออีกจักหน่อย มันสิพอดีเลย ชิมรอบสองนี่บัดนี้ ชิมรอบสองแล้วเอาเลย หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ มันหอมลอยมาชื่นใจ ให้คิดฮอดอ้ายคนนั้น แซ่บหลาย แซ่บหลายไม่อยากว่า ต่อไปนี้ก็จะเป็นผักกระแยง กับแมงลักเด้อพี่น้องผักอีตูบ้านข่อยนี่แหละ พอตะสุกแล้ว เราก็สิใส่ผักกระแยงลงไปนี่ ใส่หลายมันสิคิวใส่พอหอมพี่น้อง แล้วก็ผักคุณตู่ลงไป ผักคุณตู่ลงไปอืม สูตรใครก็สูตรใครนะคะ นี่ มีกระชายมีผักกระแยง มีแมงลัก อร่อยแล้วปรุงแล้วพี่น้องปิดแก๊สแล้วบัดนี้ ปิดแก๊สแล้วได้กินแล้ว นี่ปิดแก๊สเลย โอ้ยบ่อยากเว้า หมูเน้นๆ แซ่บหลาย แซ่บหลายบ่อยากเว้า พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะอุหน่อไม้นัวๆใส่จังสิเห็น ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณมากค่ะเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ บ๊ายบายคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้นะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ